สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จินตนา Channel ค่ะ วันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมเป็นวันพุธนะคะมื้อนี้ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ คุณผู้ชมเริ่มลงแล้วค่ะ เพราะว่าใกล้มือแล้วเนาะค่ะ วันที่ สิบ แล้วก็เหลืออีก ห้า วันค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็จะทยอยลงเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะลงของอ่าของแม่สาวอุดรค่ะ แม่สาวไหมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมจินตนาได้มานำเจ๊แดงนะคะค่ะ ก่อนอื่นจินตนากะขอขอบพระคุณเจ๊แดงหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel นะคะ ให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ เพราะว่าจะเป็นเลขของคนสกุลจันทร์ ของคนตระกูลแสนสุข ของแม่สาวอุดร แล้วก็ของอ่าอ่าคนคนตระกูลแสนสุขเพิ่นให้มาเนาะค่ะ มีเป็นเลขเป็นเลขวิ่งค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเลขวิ่งบ่พลาดจักงวดนะคะ ที่ได้มาเนาะค่ะ เลขวิ่งให้สำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะค่ะ ที่ไม่พลาดเลยนะคะ คุณผู้ชม ที่จินตนาได้มาตลอดกับบ่พลาดจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ก็ได้มาแล้วค่ะ คุณผู้ชมเอามาฝากคุณผู้ชม งวดเมื่อกี้รู้สึกว่าคุณผู้ชมจะเข้ามาดูน้อยนะคะ อาจจะยังบ่เชื่อหรือว่าอาจจะเห็นคลิปไม่เต็มที่เนาะค่ะเนาะก็สงสัยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามีคนบอกว่าช่องจินตนาหายากเนาะค่ะ ก็รู้สึกน้อยใจอยู่ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเฮาก็ลงคลิปปกติเนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทยก็จะลงตลอดจังซี่ไหมคะ แต่ว่านานๆจินตนาก็ใกล้มือจังค่อยจะลงเนาะค่ะ ก็พักผ่อนบ้างเล่นบ้างเนาะค่ะคุณผู้ชมทำงานส่วนตัวบ้างนะคะ ก็เลยได้เอามาลงช้าไหมคะคุณผู้ชม อ่าก็รู้สึกว่าคุณผู้ชมเบิ่งหน่อยแต่อ่างวดก่อนนู้นนะคะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ คุณผู้ชมเบิ่งเลขวิ่งนะคะ เกือบหมื่นนะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามาชมค่ะ ก็ถือว่าอ่าดีไปนะคะอ่าปังไปเลยนะคะ คุณผู้ชมในมือนั้นเนาะค่ะเนาะในงวดนั้น แต่งวดเมื่อกี้ค่ะ คุณผู้ชมบ่รู้ว่าเบิ่งบ่เบิ่งนะคะ รู้สึกว่าดูน้อยค่ะ คุณผู้ชมอย่าเผลอเด้อค่ะ มาแล้วจินตนาจะลงให้ค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่ามื้อนี้จินตนาจะลงของแม่สาวอุดรนะคะ เลขดับบนล่างค่ะ คุณผู้ชม ดับคือหยังบางคนถามเนาะค่ะ เลขดับคือเลขอะไรวะสั่นค่ะ คุณผู้ชม <laughs> สำหรับผู้บ่รู้ก็บ่รู้อีหลีเนาะค่ะเนาะอ่าก็คือเลขดับก็คือเลขที่ไม่มานะคะ ถ้าว่าดับบนก็คือไปซื้อล่างได้ อ่าถ้าบอกว่าดับล่างตัวนี้เด้อจังซี่นะตัวนี้ดับล่างอย่าไปซื้อล่างค่ะให้ไปซื้อบนได้จังซี่แหมค่ะคุณผู้ชมเพราะล่างมันบ่มาดอกจังซี่นะคะเนาะเอาอันนี้คือชัดเจนเนาะค่ะเนาะให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะคุณผู้ชมได้ลุ้นหลายรางวัลพร้อมเนาะค่ะเนาะสนับสนุนอ่ารัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะค่ะจินตนาก็นำให้มาเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งนะคะช่องจินตนา Channel นะคะเพื่อดูแนวทางรัฐบาลไทย ลาวพัฒนาค่ะแล้วก็ฮานอยแต่ว่าฮานอยจินตนา อ่า รู้สึกว่าแผ่วๆลงเนาะค่ะบ่ค่อยอยากจะ นำมาลงสักเท่าไหร่เพราะคุณผู้ชมดูน้อยการที่คุณผู้ชมเบิ่งน้อยแล้วบัดที่นี้จินตนากะบ่มีเวลา อ่า ทำงานส่วนตัวเนาะค่ะบางที่ลูกค้ามาจั่งซี้นะคะคุณผู้ชม มันจะลูกค้าเขาก็พลาดไปแล้วเขาก็บ่อยากมาอีกเนาะค่ะก็คือต้องหารายได้นำเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะไม่อย่างนั้นเราก็อยู่ไม่ได้ค่ะบ้านก็เช่าข้าวก็ซื้อนะคะจินตนาก็เลย อ่าอยากจะงดฮานอยเนาะค่ะเนาะเอาเป็นอย่างนี้กันแล้วกันเพราะว่าเซียนเพิ่นก็ฮานอยเพิ่นก็บ่ค่อยเข้าลาวพัฒนาเพิ่นก็บ่ค่อยเข้าเนาะค่ะ ก็จินตนาก็พยายามจะหารัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชมต่อจากเดือนนี้ไปนะคะจินตนาก็จะจะออกข้างนอกค่ะคุณผู้ชมเพื่อเดินหาแนวทางมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะแล้วก็ส่วนที่เป็นหลักอยู่เนาะค่ะอย่างของแม่สาวอุดรเลขวิ่งคนตระกูลแสนสุขแล้วก็คนสกุลจันทร์คุณเอกชัยแล้วก็อืมแม่อีกคนหนึ่งอะนอกจากแม่สาวอุดรแล้วก็แม่ อย่างน้อนะคะจินตนาก็ลืมอีกแหละ นะคะคุณผู้ชมก็จะเอาลงมาให้คุณผู้ชมได้ดูเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกจินตนาก็ได้มาแล้วเด้อค่ะคุณผู้ชมมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะนะคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อค่ะจะได้เห็นทุกคลิปค่ะถ้าบ่กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่เห็นนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพลาดเลขวิ่งเลขดับเด้อค่ะ ค่ะอันนี้ของมือวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมดับบนเพิ่นว่าบ่มาบนกับบ่มาอีหลีค่ะคุณผู้ชมดับอยู่ค่ะดับล่างนะคะเพิ่นว่าบ่มากะบ่มาอีหลีค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าล่างงวดที่แล้วมาแปดเก้าเนาะค่ะเนาะแปดเก้าอยู่ล่างเห็นบ่คะก็บ่มีแปดเก้าเห็นบ่บ่ดับ อ่าแปดเก้าบ่ดับก็คือบ่บ่มาอีหลีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็บนออกศูนย์สามเนาะค่ะศูนย์สามก็บ่มีนะคะคุณผู้ชมเห็นบ่คะดับอยู่ไปดูของเดือนนี้กันเลยค่ะงวดนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะสูตรดับค่ะคุณผู้ชมดับบนดับล่างนะคะของแม่สาวอุดรค่ะ ที่ผ่านมาทุกงวดค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่จินตนาทำคลิปมาก็คือเอ่อ ต้นเดือนมีนาเนาะค่ะเนาะ เดือนกุมภานะคะ คุณผู้ชมเดือนกุมภาค่ะ จินตนาเริ่มทำคลิปเนาะค่ะ วันที่ ยี่สิบ กว่าของเดือนกุมภานี่แหละนะคะ คุณผู้ชมที่ได้มากก็คือเป็นงวดวันที่หนึ่งมีนา ตั้งแต่มื้อนั้นมาค่ะ คุณผู้ชมจนถึงณวันนี้นะคะ เลขดับของแม่สาวอุดรดับอยู่ค่ะ คุณผู้ชมสำหรับผู้ทุนหน่อยเนาะ ดับบนดับล่างค่ะ คุณผู้ชมเลขดับคือเลขที่ไม่มานะคะ ดับบนก็ไม่มาบนแต่ไปล่างได้ ดับล่างก็คือ ล่างบ่มาแต่ว่าสามารถขึ้นบนได้นะคะ คุณผู้ชม ค่ะแม่สาวอุดรให้มางวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปค่ะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้เอาเด้อค่ะ คุณผู้ชมว่าเอาไว้ทาเบิ่งนะคะเนาะ อ่า เพื่อเผลอเฮามักเนาะค่ะ ตัวมักเผื่อบางทีไปซื้อล่าง มันจะได้ประหยัดเงินค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นดับอยู่จริงนะคะ อย่างบนเพิ่นว่าดับ หนึ่งสี่สี่หนึ่งค่ะ ดับ หกเก้าเก้าหก แล้วก็ดับ เจ็ดแปดแปดเจ็ด ดับ สองสามสามสอง ห้าศูนย์ศูนย์ห้า แล้วก็ เจ็ดห้า ดับบนค่ะ คุณผู้ชม แต่ไปซื้อล่างได้ค่ะ คุณผู้ชม ดับบน แต่ไปล่างได้นะคะ ค่ะ คุณผู้ชม เป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือดับบนนะคะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอไว้ค่ะ ส่วนดับล่างค่ะ คุณผู้ชม ลมพัดนะ ดับล่างนะคะ ดับล่างมี เก้าแปดแปดเก้า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด สองห้าห้าสอง สามสี่สี่สาม หนึ่งหกหกหนึ่ง แล้วก็ สี่หนึ่งค่ะ อันนี้ดับล่างนะคะ ล่างดับบน อ่า ล่างดับเท่านี้ บนดับส่วนนี้ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม อันนี้เป็นเลขดับเนาะ ตามตามมาค่ะ คุณผู้ชม อันนี้เลขที่แม่สาวอุดรให้มางวดนี้ค่ะ อันนี้นะคะ คุณผู้ชม ค่ะ ให้มาเด่นบน เก้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ แล้วก็ให้มา ห้าเก้า สองห้า หกแปด ค่ะ คุณผู้ชม สามคู่ค่ะ ไปกลับน้ำค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ อันนี้ สองหาดับล่างเนาะค่ะ สองห้าดับล่าง เพิ่นให้บนมาค่ะ แล้วก็เน้นให้หาเก้าเด้อค่ะ แล้วก็เลขล่างค่ะ คุณผู้ชมล่างให้มา สี่สอง ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ สี่สองสองสี่ กะบอบมีดับบนดับล่างเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ คุณผู้ชมเทียบใส่กันก็ได้ค่ะ เอา เทียบใส่กันเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นของแม่สาวอุดรเหมือนกันค่ะ นะคะ คุณผู้ชมนะคะ เอ้า ล่มก็ได้เนาะ ก็คือนะคะ เพิ่นให้มา อันนี้เป็นเลขฝันค่ะ คุณผู้ชมของแม่สาวอุดร อันนี้เป็นเลขฝันค่ะ เพิ่นตีเลขเป็น สี่สี่สอง แล้วก็ สี่สองสอง ค่ะ เอาคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยเด้อค่ะ คุณผู้ชม อ่า เลขดับเพิ่นเอาอยู่จริงค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าเลข อ่า นี่เพิ่นบ่ค่อย เข้าเนาะค่ะเนาะนานๆจะเข้าแต่ว่างวดนี้ ตามผู้มักเนาะค่ะคุณผู้ชมเลขสวยทุกตัวค่ะนะคะจินตนาก็ขอขอบพระคุณหลายๆค่ะสำหรับแนวทางจากเจ๊แดงนะคะที่ให้จินตนามาวางทางช่อง อ่าแล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ให้แนวทางเอ่อคุณผู้ชมที่เขามาเบิ่งแนวทางค่ะทางช่องจินตนา Channel นะคะขอให้หมานขอให้ปังทุกคนเด้อค่ะขอให้รวยๆขอให้หมดหนี้หมดสินแนวทางที่ได้ไปก็ไปซื้อสลากกินแบ่งขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนค่ะคุณผู้ชม อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเพียงเท่านี้ต่อไปจะเป็นเลขวิ่งเงินล้านค่ะคุณผู้ชม ค่ะเอาไว้จ่อๆกันโหลดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะหรือไม่ก็เป็นของคุณเอกชัยก่อนก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเอาของคุณเอกชัยก่อนเนาะค่ะเนาะจังค่อยตามด้วยเลขวิ่งกันแล้วกันค่ะสำหรับผู้ที่รอคอยเนาะค่ะเนาะดูคลิปต่อๆไปเด้อค่ะเดี๋ยวจินตนาจะลงของคุณเอกชัยก่อนค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ